จะฟังได้ นะฟังเข้าซ้ายออกขวาไปเลย นะ ไม่ได้สนว่าเขาจะพูดถูกพูดผิด นะเพียงแค่ เขาพูดมาเราฟังแล้วเราไม่เป็นศัตรูกับเขา คนฉลาดนี่มองข้ามถูกผิดนะ แต่เอามิตรไว้ก่อน นะบางทีเขาโม้มาก็ฟังได้นะเหมือนเด็กอะ เราเข้าใจ เด็กบางทีเขาพูดไปเรื่อยก็พูด นะ โม้ไปเรื่อยก็มี พูดจาเพ้อเจ้อไปเรื่อยก็มีนะพูดตามภาษาเด็กอะ แล้วก็ฟังได้แล้วก็เล่นกับเขาได้ นะ ยกตัวอย่างเณรอีกแหละนะสมัยยังไม่บวชทงเทงยังเป็นเด็กตอนนั้นอยู่ถ้ำนมผา แม่กับพ่อเขาก็ไปภาวนา แม่ชีจันกับครูบายุทธนั้นก็แยกย้ายกันภาวนา นะครูบาก็อยู่กับ ทงเทง มันก็ถามเราว่า ครูบาเสียงอะไรเสียงอะไร มันบอกเสียงนก มันร้องหาพ่อมัน มันเริ่ม <laughs> ทั้งที่เขาถามเราอยู่หยกๆว่าเสียงอะไร พอเราบอกว่าเสียงนกปุ๊บมันแต่งเรื่องขึ้นมาเลยมันร้องหาพ่อมัน พ่อมันออกไปหาอาหาร นะมันร้องหาพ่อมันมันก็ว่ากันไป เห็นไหมแล้วก็ฟังไปโอ้ เมื่อกี้เพิ่งถามเราอยู่ว่าเสียงอะไรทำไมมันรู้เรื่องเขาไปรู้เรื่องนกหมดแล้วเห็นไหม แล้วก็ฟังได้ตามภาษาเด็กนั่นแหละ เขากำลังเรียนรู้อยู่ เห็นไหม ถ้าเราเป็นผู้ฟังเราจะฟังผู้อื่นได้นะ คนโง่ จะพูดเยอะ จะอยากพูดเรื่องราวของตัวเองอยากอวดอยากอ้างอยู่ในวงหมู่คณะหมู่คณะก็รังเกียจ เพราะเขาไม่ฟังผู้อื่นเลย เขาจะพูดแต่เรื่องของตัวเขาเอง เอาไปเหยียบย่ำเขาเรียกว่ายกตนข่มท่าน นะเหมือนพวกอยู่ในวงเล่า สมัยนั้น นี่51 <laughs> เคยไหม เอ๊ะ โอ้เนี่ยสมัยนี้ผู้ชาย นะ คุยไม่กี่เรื่องหรอกผู้ชายนะ หนึ่งเรื่องชกต่อยเรื่องกูเก่ง สองเรื่องผู้หญิง มีแต่เรื่องเก่งๆพวกนี้ โอ้ยคนนั้นกูก็เคยคนนี้กูก็เคย <laughs> ไม่มีใครที่บอกว่าฉันยัง virgin โอ้ยผมบ่เคยเลยผมน้อยนักส่วนใหญ่มันอวดกัน ที่พูดมาน่ะอวดทั้งนั้น นี่เรียกว่ายกตนข่มท่าน คนโง่มักจะแสดงออกแบบนี้ คนฉลาดจะนั่งฟัง ฟังเขาได้ คนฉลาดจะนั่งฟังคนโง่พูดได้หมดเลย นะเขาจะคว่ำไพ่ตัวเองไว้ นะเขาจะคำว่าคว่ำไพ่ไหม ไม่เปิดให้คนอื่นรู้ว่าตนเองเป็นอย่างไร ไม่ให้คนอื่นคิด รู้ข้างในเราว่าเป็นยังไง นะ แต่เขามีความเฉลียวฉลาดในการวาง อยู่ข้างในนั้น นะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ฟัง เพราะฉะนั้นเห็นคนนั่งฟังดีๆเนี่ยอย่าไปว่านะบางทีมันแกล้งโง่นะคนฉลาดมันมักแกล้งโง่ มักพูดไม่รู้เรื่องมักทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไร แต่เขารู้หมด นะ อัตตา หรือตัวตนเนี่ย มักแสวงหาการยอมรับ ตัวตนเนี่ย มันโหยหาและปรารถนา ให้ผู้อื่นยอมรับเสมอ ฉันต้องมีจุดยืน ในกลุ่มนี้ นะ ไม่ใช่การอยู่ของกายนะแต่ใจ ต้องมีจุดยืนในสังคมนั้น ล้วนเกิดจากอัตตา นะ ฉันจะต้องใส่ชุดแบรนด์เนมต้องมีรถหรูเพื่ออะไร เพื่อให้หมู่คณะยอมรับให้เพื่อนยอมรับในกลุ่มเพื่อนยอมรับ ว่าเราไม่ได้ด้อย คนเหล่านี้ไม่เคยมีความภูมิใจ ในความดีของตนเองเลย นะจึงอาศัยสิ่งภายนอกเป็นเครื่องปลื้มใจแทน คนที่มีศีลมีธรรมเป็นเครื่องปลื้มใจ คนเหล่านี้จะไม่สนสิ่งภายนอก นะยกตัวอย่าง เศรษฐีท่านหนึ่ง จะพูดว่าเศรษฐี เป็นเศรษฐีได้เลยเพราะมีลูกน้องเนี่ยหลายพันคน นะมีพนักงานหลายพันคน นะ ถ้าไม่มีพนักงานหลายพันคนนี่คงเรียกว่าเศรษฐีไม่ได้นะ เราทำธุรกิจค่อนข้างที่จะ ตัวเลขมูลค่าสูง แต่ตัวเขาบางมาก ตัวบางมากเลย ดูไม่ออกเลยว่าคนนั้นเป็นเศรษฐี ใส่เสื้อผ้าธรรมดา นะแต่งตัวพอเรียบร้อยธรรมดา นะกระเป๋าก็กระเป๋าสะพาย เวลาไปไหนก็มีกระเป๋าเป้เหมือนกระเป๋าสะพายธรรมดาปกติ เก่าๆนะ นั่งรถ อะไรก็ได้ รถหรูก็ได้รถไม่หรูก็ได้ สมถะใช้ชีวิตง่ายๆนะ นี่คือคนมีธรรมเป็นเครื่องอยู่เขาจึงไม่ได้สนไม่ได้อาศัยของภายนอกเป็นเครื่องอยู่ทั้งที่สมบัติภายนอกเขาก็มี นะ สมบัติภายนอกเขาก็มี เนี่ยยกตัวอย่างคนมีธรรมเป็นเครื่องอยู่นะ ส่วนคนที่อาศัยสมบัติภายนอกเป็นเครื่องอยู่ เขาจะ มองหาแต่ว่าอะไรหรูอะไรแพงอะไรเลิศอะไรที่โลกเขายอมรับ เพชรนิลจินดา ยศถาบรรดาศักดิ์ ที่โลกเขายอมรับพวกนี้จะขนขวายเอา นะ เพราะว่าหากมีสิ่งนี้แล้วโลกเขายอมรับ เรียกว่าอาศัยสิ่งนั้นเป็นเครื่องอยู่ นะไม่ได้พึ่งตนเอง พึ่งสมบัติ พึ่งของภายนอกเป็นเครื่องปลื้มใจ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ พึ่งยศ พึ่งอำนาจ พึ่งความงาม พึ่งความหล่อพึ่งความรวย นะ เป็นเครื่องอยู่ นะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องตนเป็นที่พึ่งแห่งตน นะ คืออะไร ใจดวงนี้แหละมันพึ่งมันเองได้พึ่งใจได้ไม่ได้พึ่งวัตถุ ไม่ได้อาศัยความสุขจากวัตถุอีกต่อไปแล้ว นะ ไม่ได้อาศัยความสุขที่ว่าต้องมีบ้านหลังใหญ่ นะมีสมบัติมากมายหรืออะไรก็ตามไม่ได้สนใจตรงนั้น นะ แต่เขาพึ่ง คือตนเนี่ย ข้างในเนี่ยมันปลื้มใจด้วยธรรม มีธรรมเป็นที่พึ่ง อยู่ไหนจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอน คนเหล่านี้ จะปลื้มใจอยู่เสมอ เรียกว่ามีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับสมบัติภายนอกแล้ว เป็นสมบัติภายในไอ้สมบัติภายในเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครมาลิบไปได้ ดินฟ้าอากาศไม่สามารถจะทำลายสมบัติชนิดนี้ได้โจรปล้นไม่ได้ พระมหากษัตริย์ลิบไม่ได้ ไม่มีใครทำลายสมบัติตัวนี้ได้ นะ ลมพายุก็ทำไม่ได้ไฟก็ทำไม่ได้ สมบัติที่นี้จะไม่หายไปไหน เขาเรียกว่าสมบัติของใจ ตัวนี้ นี่เรียกว่าเครื่องปลื้มใจ นะแต่สมบัติข้างนอกมันหายได้ นะ มันหาย มันเปลี่ยนไปได้ นะ แต่ครูบาไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีนะ ไม่ได้บอกว่าไม่ให้มีได้ไปตามสมบัติตามสติปัญญาของโลกนั่นแหละมีไปเถอะจะรวยล้นฟ้าก็รวยไปเถอะ ไม่ได้เกี่ยวกันแต่พูดถึงใจ นะ ไม่ได้หมายความว่าคนรวยจะไม่เข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมเหมือนกัน คนรวยเข้าถึงธรรมมากกว่าคนจนด้วยซ้ำไป นะ คนรวยนะ ส่วนใหญ่คน พอมีทรัพย์สมบัติในระดับหนึ่งเนี่ยเขาจะหันมาสนใจธรรมะ นะสังเกตจากสิ่งที่ครูบาเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ นะ ตาสีตาสามัวแต่หา เช้ากินค่ำอยู่ไม่มีเวลามาสนใจธรรมะหรอก ยาก แต่เขาก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะเขาก็พยายามใน ตามกำลังสติปัญญาของตน นะพยายามไปตามสมบัติของตน นะส่วนเราเนี่ยเป็นนักบวช นะเราไม่ได้อาศัยสมบัติข้างนอกแล้วนักบวช สิ่งที่เราอาศัยคืออะไรรู้ไหม ศีล นะอาศัยศีลอาศัยความสงบเป็นสมบัติของใจ อาศัยความปลื้มใจด้วยความดีเรียกว่ากุศล มีความปลื้มใจ นะมีความดีเป็นเครื่องเลี้ยงใจ ระลึกถึงเมื่อไหร่ก็ปลื้มใจเมื่อนั้น นะความดีจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ กรรม เราสร้างกรรมแห่งความดีหรือการกระทำสร้างเหตุนะ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาสร้างอยู่ เรียกว่าสร้างเหตุแห่งความดี นะ ไม่ว่าจะเป็น สละทั้งกายสละทั้งทรัพย์ นะ สละทุกอย่าง เพื่อผู้อื่น นะ ทำเพื่อผู้อื่น นะพอได้เลี้ยงใจเราบ้าง นะอย่างน้อยๆนะได้ช่วยเหลือผู้อื่น นะ เพื่อได้ขัดจิตใจเราบ้าง ขัดความอิจฉาริษยา นะ ขัดความอิจฉาตาร้อน นะ การแสดงความยินดีกับผู้อื่นเนี่ยเป็นการทำลายความอิจฉา นะ ยกมือสาธุนะคือการยินดี